และแล้วพี่อู๋ก็ประกอบสัปทนคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเหมือนตัวอย่างไหมเพราะตอนที่คุณลูกค้าสั่งมาให้ช่วยทำสัปทนโบราณแบบนี้สิ่งที่เน้นย้ำตอนท้ายเลยก็คือพี่ทำยังไงก็ได้ครับให้คล้ายกับรูปนี้มากที่สุดส่วนหลังคาจะเอาเป็นสีเหลืองหรือสีชมพูก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสครับขอแค่ออกมาสวยก็พอหลังจากรับงานแล้วดูเหมือนจะจบนะคะคุยกับลูกค้าจบแล้วค่ะแต่ตัวพี่เนี่ยยังไม่จบถ้าบอกว่าเอาไปนั่งคิดนอนคิดเนี่ยจะเชื่อไหมคะว่าหลังคาเนี่ยจะเอาสีอะไรดีถึงกับบางทีที่กำลังสวดมนต์เนี่ยใจยังเผลอนึกถึงเลยว่าอ้าวแล้วผ้ารองใต้ยอดเราจะออกแบบแบบไหนดีนะไม่มีตัวอย่างให้ดูคือในส่วนของชายระบายเนี่ยยังพอทำให้คล้ายได้แล้วก็ปรับแต่งเพิ่มเติมให้ดูสวยงามมากขึ้นแต่หลังคากับผ้ารองใต้ยอดสัปทนนี้สีพี่จะเอายังไงก่อนเป็นสัปทนอีกหนึ่งคันนะคะที่ใช้เวลาค่อนข้างนานพอรับงานมาแล้วพี่อู๋ก็ต้องรับผิดชอบให้ถึงที่สุดค่ะและแล้ววันนี้เราก็ได้ประกอบสัปทนคันนี้ขึ้นมาเป็นสัปทนโบราณที่สีสันแบบสดใสมากๆเลยค่ะบอกตามตรงเลยค่ะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตของพี่อู๋เลยที่ทำสัปทนสีสันเยอะขนาดนี้เพื่อนๆคิดว่าสัปทนคันนี้ที่พี่อู๋ทำอ่ะเหมือนกับรูปที่คุณลูกค้าส่งมาไหมคะลองคอมเมนต์กันมาได้นะว่าเหมือนไม่เหมือน